สวัสดีครับโกดังอัพเดท สเตชั่น เราจะมารีวิวกระสอบงาน Diamond USA นะครับ อันนี้จะเป็นเชิ๊ตชายแขนสั้นปนยาวนะครับ เป็นผ้าคอตตอน เดี๋ยวยังไงลองรับชมพร้อมๆกันนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นขายดีนะครับ งานสวย แบรนด์เนมก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ มาแน่ๆไอตัวแรกนี่อะไรนะ อามานี่เหรอ อ๋อ ทอมมี่มีไล่ตัวลายเมื่อกี้ ทั่วไป แบรนด์บน หรือว่าแบรนด์ทั่วไป แบรนด์ทั่วไป มันก็จะคะสีคะลายนะครับคะไซส์นะครับปนกันมา คะแบรนด์ด้วย พวกนี้มันแบรนด์เนมได้มาอยู่แล้วนะฮะ เฮลิกซ์ ส่วนใหญ่ก็แบรนด์ห้างนะครับ บางตัวอาจจะมีกระดุมมุกมาบ้างก็แล้วแต่ครับ อันนี้แชปนะฮะสีพื้น ไม่เป็นไรเรื่องแบรนด์เราไม่ซีเรียสมั้งไปได้เลย เพราะว่าซูมมันไม่ทัน สังเกตสีนะครับ หลายๆตัวยังสีค่อนข้างจะใหม่ๆเลยนะฮะดูนะฮะสภาพงาน สียังใหม่ๆอยู่เลย ครับ สียังสดๆอยู่นะครับ ดูด้านข้างกระสอบ นี่นะฮะแต่ละชั้นเห็นไหมฮะสียังได้อยู่ อันนี้โอเนวี่นะครับตัวเมื่อกี้ก็สวยH&M นะครับ Wrangler เนี่ยฮะ มีให้ลุ้นครับมีให้ลุ้น ลายสกอตก็ไม่น้อยครับ มาแบบมีจำนวนนะครับ นี่ก็ Wrangler อีกแล้วนะครับ มองแล้วลายนี่เผลอๆจะมากกว่าสีพื้นหรือเปล่านะครับเท่าที่ดูนี่หยิบติดลายทั้งนั้นเลย ลายสกอตบ้างเป็นลายทางบ้างนะ ไซส์ก็ได้อยู่ครับ M L XL นะครับ โอเคอาเปียกระแดงนะครับตัวนี้ งานหรูๆหน่อยนะ เอ็ดดี้บาวเออร์ครับ ก็สะอาดครับงานได้อยู่ Van Heusen M L XL ปนอันนี้แชปแบรนด์ห้างทั้งนั้นเลย สตีฟเบลลี่ สตีฟเบลลี่นะ มาครับเฟดโกลี่นะ สองตัวนี้สีจี๊ดๆอยู่เลยสีสดๆดี ของอะไรเนี่ย แอโร่นะ อ้าวเคนเนตโคก็มาดูดิเนี่ยมาได้แบรนด์แฟชั่นแบรนด์ห้างเนี่ย โอเนวี่นะ แวนฮิวเซน Calvin Klein ปะใช่ Calvin Klein จับติดแบรนด์ตลอดเลย มาเป็นแบรนด์นั่นนะ Van Heusen นี่แบรนด์ห้างนะ อ่ะมาไปเรื่อยๆละมาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆ สภาพงานก็อย่างที่เห็นนะครับหลายๆตัวนี้ก็ยังค่อนข้างใหม่อยู่บางตัวก็ 70-80% นะครับ คอเคอก็โอเคครับไม่เหลืองนะ ดูคอดิคอเหลืองไหม คอได้นะโอเค บางตัวอาจจะมีคอมีคราบบ้างแต่มันซักออกได้ครับ น้ำยาก็ลองดูของที่โกดังได้นะครับของโกดังนี่น้ำยานี่เขาใช้กันแพร่หลายเลยนะครับน้ำยาดีมาก จัดการในพวกคราบเหลืองคราบพวกนี้ออกสบายเลย แล้วก็ไม่กัดสีผ้าด้วยนะครับมันซักเป็นป้ายเป็นจุดได้อย่างอันนี้ฮะ คราบอย่างนี้ก็ใช้น้ำยาที่โกดังมีเนี่ยใช้งานได้เลยสบายเลย โอ้ตัวนี้สวยอะไรเอ่ย โอเค ดูแล้วเหมือนพวกลายกับสีนี่จะเยอะกว่าสีพื้นนะฮะเนี่ยนะลายจะเยอะกว่าสีพื้นนะดูเนื้อรวมๆทั้งกระสอบเนี่ย ตรงบางตัวก็มีตัดสต็อกเป็นป้ายห้อยมาอย่างเงี้ยนะครับเงี้ยจะมี ของ outlet ตัดสต็อกมา แชปหลายตัวแล้ว มา งานตัวนี้ก็อารมณ์เชิ้ตรวมนี่ก็ ใส่ทำงานนะครับหลักๆใส่เป็นออกงานเป็นทางการได้หมดเลยนะฮะบางตัวก็ไปงานแต่งได้บางตัวก็ใช้ไป งานโศกได้หมดนะฮะ โฮลิสเตอร์นะฮะแบรนด์ไฮโซมา แชปป่ะไม่ใช่ ตัวนี้ก็ตัดสต็อกมาแวนฮิวเซนใหม่อยู่เลยกริบๆเลย สีดำดูของอะไร
H&M
โอ้ยสีเนมโห เนี่ยเดี๋ยวดำยังไม่ตกเลย ตัดสต็อกมาหรือเปล่าผ้าใหม่ๆเนาะยังยับยับไม่อ๋อนี่นี่ติ่งติดมาอยู่เลยติ่งปก
เขายังมี
ตัดสต็อกมา ผ้าใหม่ก็พอสมควรครับท่านลองไปคัดดูนะถ้าได้กระสอบนี้ไปนี่ขายเป็นมือหนึ่งได้เลยอ่ะเป็นของเอาเลทมาอย่างเงี้ย มาต่อเลย โอเค แล้วส่วนใหญ่งานในอเมริกาอย่างพวกผ้าห้างอย่างเงี้ยมันก็จะดีมีข้อดีตรงที่ว่าคุณภาพผ้ามันได้นะครับ มันจะไม่แบบบางขาดง่ายเพราะฉะนั้นมันของมีราคามียี่ห้อเพราะฉะนั้นเราไปต่อยอดได้มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับขายของในคุณภาพดีๆอย่างนี้ มาต่อเลย แขนสั้นปนยาวแต่รู้สึกว่ามันจะหนักไปแขนยาวป่ะ เนาะแขนยาวจะเยอะกว่านะ ตัวนี้ก็ตัดสต็อกมามีติ่งติ่งป้ายห้อยมานะฮะอย่างนี้ ดูสีพื้นบ้างจะได้เห็นงานสีพื้นด้วย นี่คือพวกสีพื้นนี่ก็ตัดสต็อกมาเห็นไหมฮะมือหนึ่งนะครับของอะไรเอ่ย ตัดสต็อกมา ด็อกเตอร์ เอ๊ะดูไอ้สีพื้นนี่ก็ตัดสต็อกมาเยอะเหมือนกันนะ มีติ่งป้ายติดมาเต็มเลย บางทีข้าอาจจะไปได้วัตถุดิบช่วงที่ว่าห้างเขาเหมือน รถประจำปีหรืออะไร แบบโละออกมามีจำนวนไปได้มาก็เราก็มีโอกาสโชคดีไปกับเขาด้วยก็ได้สิ่งเหล่านี้มานะครับ นี่ของทอมมี่นะฮะ โอเคอ่ะมาต่อเลยโกยขึ้นมาเลยโกย เห็นไหมฮะข้างล่างนี่ก็ยังลายเพียบเลยนะตรงนั้น โอเคมาต่อเลย ตัวนี้สวยดี นี่ก็ตัดสต็อกมาเหมือนมีป้ายมา โอเคต่อเลย โอเนวี่นะสวย แฮกก้า ก็มองแล้วกระสอบนี้ก็หัวผ้าก็เยอะนะครับ เพราะว่าโดยธรรมชาติผ้ากระสอบมือสองเนี่ยท่านได้แน่ๆละหัวผ้าก็คือพวกสวยโดดๆสวยกลางๆแล้วก็หางผ้านะครับแล้วก็อาจจะแถมท้ายให้ท่านด้วยอัตราของเสียซึ่งอัตราของเสียผมมักจะแนะนำให้ท่านคิดเผื่อไว้ 10-15% ในกรณีพวกผ้าชำรุดหรือผ้าเลอะนะครับ แต่ในทางปฏิบัติแล้วบางทีมันออกมาอย่างกระสอบนี้ท่านมองดูดิมันก็ไม่ค่อยเจอของเสียก็ถือว่าท่านก็ทำกำไรไปนะครับเพราะนั้นอันนั้นเป็นสูตรการคำนวณทางทฤษฎีทางปฏิบัติท่านก็ต้องดูแต่ละกระสอบนะครับไปวิเคราะห์เอาเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือหัวผ้าเนี่ยท่านก็ไปคัดขายทำราคาหน่อยนะครับสวยกลางๆก็ขายไปตัวสักหลายสิบ ส่วนไอ้หางๆค่อยไปโละเอา2ตัว3ตัวร้อยได้เลยนะฮะทีนี้หัวผ้าแต่ละคนวิธีเล่นก็แตกต่างกันบางคนเก่งแบรนด์เนมอาจจะไปปั้นได้ตัวหนึ่งหลายร้อยก็ปั้นไปใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราไม่เก่งแบรนด์เนมเราปั้นแบรนด์เนมไม่เก่งหัวผ้าตัวไหนสวยๆเราดูสวยแล้วก็จัดไปตัวหนึ่งร้อยร้อยขึ้นอย่างเงี้ยว่าไปนะฮะแล้วก็ที่เหลือค่อยตัวไม่กี่สิบจากนั้นท้ายๆครึ่งหลังก็ค่อยโละเลย2ตัว3ตัวร้อยทิ้งเลย นั้นวิธีการขายแบบนี้ท่านก็กำไรได้ 2-3 ช่วงตัวนะครับ ยังไงลองดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ www.update-station.com เบอร์โทร ID Line ก็จะลงไว้ใต้โพสต์วิดีโอแล้วก็คำถามอื่นใดท่านก็ลอง inbox มาสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ